ครับวันนี้อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะอยากจะเล่าเรื่องข้อห้ามในการฝึกงาน ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับน้อง เอ็น เอ แล้วก็ พี เอ็น ข้อแรกเลยคือห้ามเถียง แน่นอนเรามีองค์ความรู้นะครับเราเรียนมาเนี่ยทฤษฎีเนี่ยจากสถาบันที่เราเรียนจากมหาลัยที่เราเรียนจาก วิทยาลัยที่เราเรียน แต่เวลาที่เราฝึกงานเนี่ยเราต้องยึดตามที่โรงพยาบาลที่เราฝึกงาน นะครับ ทีนี้เวลาที่เราฝึกงานเนี่ย มันก็จะมีนะครับพี่ มาสอนงานซึ่งโรงพยาบาลก็จะมอบหมายงานให้นะให้พี่คนนี้มาสอนงานมาเทรนงานใหม่หมดเลย ก็จะสอน นะ step หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้ถ้าเราไปเถียงพี่เขาเนี่ยเราไปแย้งพี่เขาเนี่ย มันก็จะทำให้ไม่น่ารักพี่เขาก็ไม่อยากสอนงาน ไม่อยาก train งานให้ไม่อยากป้อนความรู้ให้ นะครับไม่อยากมอบความรู้ที่อยู่ในหัวให้ เพราะพี่เขาจะมองว่าไอ้น้องคนนี้มันเก่งละสอนอะไรมันก็เถียงเป็นช็อตช็อตช็อตเลย นะสอนอะไรมันก็ไม่ฟัง นะมันเป็นน้ำเต็มแก้วพี่เขาก็จะปล่อย นะครับพี่เขาก็จะไม่สอน นะครับ ทีนี้เวลาที่พี่เขาไม่สอนงานไม่เทรนงานให้เราก็ไม่เป็นงานเราก็ไม่เก่งงานต่อให้มีตำแหน่งว่างเราก็ไม่ได้บรรจุ เพราะเราทำตัวไม่น่ารักเราคอยเถียงพี่เขาตลอดเวลา ถ้าเราฉลาดเนี่ยเราต้องรอคอยที่จังหวะ จังหวะที่อยากจะถ้าอยากจะเถียงอยากจะโต้แย้งเนี่ยพี่เขาก็จะจะมี นะครับจังหวะที่อ่ะใครอยากจะถามอะไรใครอยากจะเสนอแนะอะไรใครมีความคิดเห็นยังไง อ่ะหรือใครอยากพูดอะไรอ่ะพูดมาสิจังหวะแบบนี้ครับถ้าเราอยากจะ อธิบายในมุมมองของเราอยากจะโต้แย้งในมุมของเราอยากเสนอความคิดเห็นในมุมของเราแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะพูดได้แต่เราต้องรอคอยจังหวะหน่อยนะครับคนที่ฉลาดคือคนที่รอคอยจังหวะ แต่คนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่ ยอมโง่หรือว่าโง่เป็น นะครับ ยอมโง่ที่จะเรียนรู้ใหม่หมดเลย ยอมโง่ที่จะให้พี่เขาสอนใหม่หมดเลย นะไม่เป็นน้ำไม่เป็นน้ำเต็มแก้วไม่เป็นคนที่คอยเถียง ไม่เป็นคนที่ไม่รับความรู้ มันก็จะทำให้เราเป็นงานเร็วเก่งงานเร็ว นะครับมันก็จะทำให้ เวลาที่เราไปฝึกงานเนี่ยเราจะได้รับความรู้จากพี่เขาโดยที่พี่เขาไม่หวงความรู้ไม่กักความรู้ นะครับเราก็จะ เก่งงานเร็วแล้วก็ได้เปรียบพอมีตำแหน่งว่างเราก็จะได้บรรจุงาน อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองคือห้ามทำโดยที่ไม่รู้เพราะเราฝึกงานทำงานกับชีวิตคนไข้นะครับ ถ้าเราไม่รู้แล้วไปทำเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตคนไข้มันอันตรายต่อชีวิตคนไข้นะ นะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่รู้เนี่ย เราก็บอกพี่ครับพี่คะทักษะเนี้ยเรายังไม่เคยทำผมยังไม่เคยทำหนูยังไม่เคยทำรบกวนพี่สอนหน่อยได้ไหมครับได้ไหมคะ นะครับพี่เขาก็จะสอนให้พี่เขาไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับขอแค่เราบอกเฉยๆ นะครับทีนี้เวลาที่พี่เขาบอกงานสอนงานเราก็จดสิครับ step หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ จดตามที่พี่เขาบอก จดการตามที่พี่เขาสอนแล้วแล้วเราก็กลับไปทบทวน ข้อที่สามห้ามหลบห้ามอู้ แน่นอนครับเวลาที่เคสยุ่งยุ่งช่วงฝึกงานเนี่ยบางครั้งมันเหนื่อย ถ้าเราหลบเราอู้เนี่ย คะแนนเราจะติดลบ ต่อให้มีตำแหน่งว่างมีอัตรากำลังว่างเนี่ยเราก็ไม่ได้บรรจุงานหรอกครับ เพราะขนาดเราเป็นนักศึกษาฝึกงานเรายังหลบยังอู้ขนาดนี้เลย ถ้ารับมาเป็นสมาชิกรับมาทำงานในโรงพยาบาลเราจะหลบเราจะอู้ขนาดไหน เราจะกลายเป็นศรีธนญชัยขนาดไหนอะประมาณนี้ในมุมมองของพี่เขา และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ห้ามมาสาย เราเป็นน้องใหม่นะ เรายังมาสายเลยนะครับ พี่เขาก็จะคิดถ้าเราได้รับบรรจุงานมึงมาสายแน่นอน ฉะนั้นไม่รับเลยดีกว่า มันจะเป็นแบบนี้ครับ อยากจะแชร์ให้ฟัง